ออกเดินทาง ตามหา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business First นะครับวันนี้ผมมาที่ตำบลท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีนะครับจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านร้านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอยู่ห่างจากนี่ไปสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรคุณผู้ชมรถเข้าไม่ได้ แต่เดินเข้าไปได้นะครับมันชื่อร้านว่าร้านปีนังบ้านปีนังริมน้ำ หรือปีนังบ้านริมน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละแต่จะพาคุณผู้ชมไปแล้วว่าร้านเนี้ยเด็กๆท่าอิฐเด็กนนทบุรีเนี่ย ยังไงเนี่ยต้องมาร้านนี้ไม่งั้นเนี่ยถือว่าตกเทรนด์แต่มันจะตกเทรนด์ขนาดไหนตามผมมาเลยครับโอ้โหนี่ตอนนี้เราเดินมาตั้งกี่ร้อยเมตรแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไป โอ้ คุณผู้ชมนี่ถึงแล้วครับบ้านปีนัง นี่ฮะถึงร้านอาหารนี่เรียบร้อยแล้วครับบ้านปีนังริมน้ำคาเฟ่ โอ้โหแบบ มาตรงนี้เย็นเลยฮะอากาศมันแบบดีมากและอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับตรงโค้ง ที่จะตัดไปเกาะเกร็ดแล้วก็จะไปทางปทุมธานีอยุธยาได้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไปนั่งคุยกับเจ้าของครับว่าร้านอาหารนี้นี่มีเมนูอะไรอร่อยๆต้อนรับคุณผู้ชมบ้างตามผมมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเจ้าของร้านบ้านปีนังนะครับไปคุยกับเขากันว่าร้านนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสลามอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวครับผมยีมูฮัมหมัดปีนังนะฮะ
ที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ที่มาที่ไปก็คือในช่วงของโควิดนะครับผมเราอาจจะทุกคนอาจจะประสบปัญหากันหลายๆอย่างแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าช่วงนั้นอาจจะออกไปไหนไม่ได้อะไรไม่ได้เรามาทำอะไรให้ คนในครอบครัวได้มาหันหน้าเข้าหากันทำยังไงให้คนอื่นได้เข้ามาเห็น
อืม
วิถีชีวิตของแม่น้ำเจ้าพระยาได้เห็นความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายแล้วก็โชว์อาหารในชุมชนเราให้
อืม
คนที่ผ่านไปผ่านมาได้รับชมนะครับประมาณแบบนี้
อ๋อ เอ่อ ร้านเปิดมานานยังครับ?
ร้านเปิดประมาณก่อนโควิดสักปีหนึ่งครับผม
แล้วพอเจอโควิดทำไงครับ?
เจอโควิดก็ก็หยุดหยุดตามกระแสไปฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราหยุดเพราะจริงๆเราเราเปิดเนี่ยเจตนาของเราเราไม่ได้เป็นธุรกิจเราลักษณะเราทำก็คือลักษณะคืออยากให้คนได้มาพักผ่อน
ก็หยุดหยุด อืม
อย่างเดิมบ้านเดิมเนี่ยก็โอเคอาจจะปลูกบ้านใหญ่แต่ว่าคนรุ่นเก่าหรือพ่อแม่เราเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากให้ญาติมาเยี่ยม
ครับ
อยากให้คนมาพักตอนนี้พอมารุ่นเราเนี่ย
เป็นจุดรวมอืม
มันอาจจะน้อยลงแต่เราจะทำไงที่จะดึงให้หลายๆคนได้มาพักผ่อนในพื้นที่ของพ่อแม่เราของอายอเรา
อืมๆ อ๋อคือยังไงก็ดึง ดึงลูกหลานดึงดึงคนรู้จักเนี่ยได้มาพักผ่อนมาพบปะกันบ้าง
ดึงลูกหลัง ใช่ ได้มาพักผ่อนอ่าอันนั้นอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนจริงก็คือได้คุยได้ดึงคนต่างที่ต่างถิ่นไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือพุทธได้เข้ามาพักผ่อนริมแม่น้ำเยอะมาก
อ๋อ ทำไมต้องชื่อว่าบ้านปีนังอะครับ?
บ้านปีนังคือเดิมถ้าศึกษามาดูในรัชกาลที่สองเนี่ยนะครับคนไทยอิฐเองนะฮะเป็นคนเก่าแก่ที่อพยพมาจากทางกือเซะปัตตานี
อืม ครับ
แต่ของเราเนี่ยนะฮะอพยพมาจากปัตตานีเอ่อปีนัง
มาเลเซีย ปีนัง
มาเลเซียนะฮะเราเลยใช้อายอเลยบอกว่าใช้คำว่าปีนังมาเป็นนามสกุลเราในตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม
ชื่อร้าน อ๋อ อืม แล้ว อ่า ถามนิดหนึ่งครับ ตอนที่เราจะคุยเปิดร้านเนี่ย มันก็เรื่องใหญ่ของครอบครัวแหละ
ครับ
คุยกันยังไงกับคนในบ้านว่า
คุยกันยังไง
อืม
วันหนึ่งก็นั่งกันอยู่ตรงนี้
อา ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ?
อ่า
อา
ผมมองคือคือผมเป็นคนเดินทางนะผมมองว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มอยู่ห้องใครห้องมันอยู่กับโทรศัพท์มากขึ้น
อืมๆ ครับ ใช่
ผมก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงนะที่จะมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้มาจอยกันไม่ว่าเป็นครอบครัวหรือญาติหรือหลานห่างห่างกันประมาณนี้ได้เข้ามีโอกาสคุยกันก็มานั่งดูว่าเอ้ยพี่สาวมีความสามารถในด้านการทำอาหารผมเป็นคนเดินทางน้องอีกคนก็เดินทาง
อืม อ๋อ อา อา
เราทำไงที่จะเอา
จุดแข็งของแต่ละคน
อาหารแต่ เอาจุดแข็งแต่ละคนเอาอาหารแต่ละจานมาใส่ในบ้านเรา
อืม อืม อา
แล้วก็เอาความเป็นอย่างไทยจะเป็นเด่นเรื่องเนื้อ
อ้อ
เราเอาอาหารเอาที่เป็นเนื้อมาโชว์ในชุมชนไทยของเรา
ครับ อะไรคือเอกลักษณ์ของร้านนี้ครับ?
คือเอกลักษณ์การกินเอ่อการพักผ่อนได้รีแลกซ์แบบริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บรรยากาศแบบนี้เลย
ประมาณบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งบอกว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่เดียวที่เป็นร้านฮาลาลของเราอยู่ริมแม่น้ำ
อ๋อ
ไม่มีแล้วเมื่อก่อนอาจจะมี
โซนนี้จะเยอะจะเยอะ
บางอ้ออยู่
อา
อ่าแต่ตอนนี้ก็คือจะไปมีอยุธยาและโซนกรุงเทพจะไม่มีที่เป็นริมแม่น้ำก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้มาพักผ่อนอยากให้
อืม อื ม อืม ๆ
ลูกพาพ่อแม่มาอยากให้พ่อแม่พาลูกมาแล้วก็มาใช้ตรงนี้
ครับ อืม รวมกัน
เป็นจุดพักทานอาหารแล้วก็มีกิจกรรมสำหรับท่องเที่ยวตรงนี้ด้วย
อืม ครับ เมนูอาหารนิดหนึ่งครับเมนูอาหารที่เป็นเอกลักษณ์
ครับ
หรือว่าเป็น signature ของทางร้านมีเมนูไหนบ้างครับ?
จริงๆอันดับหนึ่งผมมองว่าแกงเขียวหวาน
ทำไมถึงเป็นแกงเขียวหวานครับ?
เขียวหวานคือเขียวหวานคนปัจจุบันนี้แกงเขียวหวานถ้าจะเห็นว่าเป็นผงชูรส
มันไม่ใช่ อา
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้เอ่อกะทิแล้วก็ใช้น้ำตาลนะฮะพี่สาวจะเป็นคนแกงอยู่ซึ่งใช้น้ำตาลใช้อะไรประมาณนี้แล้วก็ข้าวแต่เราเปลี่ยนมาใส่ทานให้กับโรตีนาน
อือ ๆ ๆ อ๋อ
อ่าเป็นโรตีนานมาจิ้ม
อา
อ่ามันก็เลยได้อ่า
ความแปลกใหม่
ความแปลกใหม่แล้วก็โชว์เรื่องของรูปลักษณ์ของอาหารและรสชาติที่ดีด้วย
อืม อืม
เมนูที่สองก็จะเป็นเนื้อสเต๊ะ
เนื้อสะเต๊ะ
เนื้อสเต๊ะ
อื
ก็ต้องบอกว่าพวกเรื่องของเนื้อเนี่ยคนมาที่นี่แล้วเราไม่ผิดหวัง
อาครับ
อ่าฮะประมาณ
มีเมนูอื่นอีกไหมครับ <coughs>
มีเมนูก็คือเอ่อซาโมซ่า
อา ซาโมซ่า
ซาโมซ่าซาโมซ่าต้องบอกว่าตอนนี้ก็เราก็ทำซาโมซ่าออกมาแล้วก็มาบรรจงใส่ด้วยกับเอ่อเครื่องปรุงเครื่องเทศแล้วก็ให้มัน อะไรล่ะไม่ไม่ ไม่เป็นเครื่องแกงเยอะเพราะว่าลูกค้าเราไม่ใช่อิสลามอย่างเดียวคือไม่ใช่อิสลามก็เยอะ
อ๋อ คือก็ถูกปากคนทั่วไปด้วยบางคนแบบเครื่องเทศเยอะเกินไปก็ไม่ไหว
ถูกปากคนก็แล้วเขาก็มีความ ถูกไม่ไหวไม่ไหวแม้กระทั่งอย่างเด็กรุ่นใหม่ก็เองก็ดีฮะเขาก็จะไม่ไม่ทานที่เป็นเครื่องเทศ
อืม ครับ อา
เราก็มาจิ้มกับอาจารย์ต้องบอกว่าเมนูสามเมนูนี้เป็นเมนูหลักๆเมนูหลักใช่แล้วเราก็ยังมีอาหารเหนืออาหารใต้อย่างเช่นเอ่อข้าวซอยซึ่งเป็น
อา ที่เป็นคนมาก็ต้องสั่งใช่ไหมครับอืม อาข้าวซอยภาคเหนือ
อาหารภาคเหนือหรือข้าวยำปักใต้เป็นอาหารใต้
ครับ อา อันนี้ภาคใต้
เราเอากือรือโปะ
ครับ
ซึ่งเป็นอาหารของคนสามจังหวัดที่เขาอะไรอ่ะเขาเขามีการทำแต่ตลาดเขาไม่ค่อยมีเราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้คนกรุงเทพได้รู้จักตรงนี้ผมพยายามที่จะแชร์แชร์ข้อมูลตรงนี้ออกไป
อา อ๋อ อืม แล้ว แล้วคงราคาครับที่เราวางไว้ของราคา
ราคาอาหาร
อา เป็นไงครับ
โอ้เบามาก
เบามาก
เบามากต้องบอกว่าห้าสิบ ห้าสิบบาทคือปกติตอนนี้เราไปซื้อข้างนอกคือห้าสิบ
ใช่ครับ
ของเราอาจจะห้าสิบหกสิบบาทแค่นั้นเองเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องเสียค่าที่
อืม
สองจุดประสงค์ของเราต้องการให้คนในบ้านได้มานั่งจอยกันผมว่าตรงนั้นมีค่ามากกว่าเงินเยอะ
อ๋อ อืม และร้านเนี้ยเปิดแค่ สี่ วันต่อสัปดาห์
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับ
เพราะอะไรครับ?
เราไม่ใช่ธุรกิจเราทำเพื่อต้องการให้
อืม
คนทั่วไปได้พักผ่อนในส่วนของตรงนี้นะฮะ
อืม
มานั่งทานมานั่งชิลๆนั่งเช้ายันเย็นเรามีปลั๊กให้เสียบเพื่อเอาโน้ตบุ๊กมาทำงาน
อ๋อ อา
หรือว่าใครอยากจะมาพักผ่อนเราจะมีเรือพาเที่ยวรอบเกาะด้วย
<clears throat> อ๋อ เหรอครับอา
อ่ามีเรือพาเที่ยวรอบเกาะด้วยแล้วก็ชมวิถีชีวิตของคน
อืม ริมน้ำ
คนมอญคนอิสลามคนพุทธในฝั่งตรงนั้นซึ่งจะเป็นแพ็กเกจของเรามีอ่าเป็น one day trip ในส่วนของตรงนั้นคือคุณมาทานอาหารที่นี่คุณเที่ยวด้วยคุณไปช้อปปิ้งเกาะเกร็ดด้วยเพราะฉะนั้นวันหนึ่งของคุณเนี่ยมีความสุขแน่นอน
ครับ ครับ อา อ๋อ สี่ วันต่อสัปดาห์ พฤหัส
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์
อ่า ถ้าเป็นวันหยุดราชการ
ใช
อะไรอย่างงี้
่ใช่
ใช่ไหมครับ พวกนี้เราต้องจองกันก่อนไหมครับจะมาที่นี่นั่งต้องจองก่อนไหม?
ต้องจองก่อนควร หลายคนควรจอง
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่งครับ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม
คือคุณผู้ชมที่มาเนี่ย คุณผู้ชมจะสามารถมาทานอาหารอย่างเดียวเนี่ยก็ได้ ใช่ไหมครับ
ได้
หรือว่าจะมาทานอาหารแล้วเป็น one day trip
one day trip
ก็ได้แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องจองตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง
ต้องนั่งเรือ ใช่ใช่
นะครับ ทีเด็ดต่อไปในช่วงของรายการเนี่ยก็คือทางเจ้าของร้านจะทำอาหารเองให้เราดูเป็นเมนูอะไรครับ
ทำอาหาร อ่าฮะ ไม่จริงพี่สาวดีกว่าพี่สาวเป็นแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเนื้อ
ใช่เขียวหวานเนื้ออ่า
กินกับโรตีเร็ว
โรตีนานโรตีนานโรตีนาน
นานใช่ไหมฮะโรตีนาน
โรตีนาน
<laughs> กินกับโรตีนาน
ใช่
นะ รสชาติมันจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปชม ได้ครับผม
ยังไงครับติดไฟ
ต้นก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก่อน
อ่าบิสมิลลาห์ก่อนอ๋อ
อ่า เราก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อย
เขียวหวานใส่น้ำมันด้วย
เพราะว่าเพื่อที่เราจะผัดพริก
อ่าให้พริกมันแตกตัว
พริกแกงให้จ้ะ
อ่า
แล้วเราก็เปิดไฟ
อ่า
แล้วพอน้ำมันร้อนเราก็เริ่มเอาน้ำพริก
น้ำมัน ใส่เครื่องอันนี้เครื่องตำเองใช่ไหมครับ
จ้ะ
เครื่องเขียวหวานที่ดีมันต้องมีอะไรฮะ
อ๋อก็มี
มีกะปิด้วยเหรอฮะ
ใส่กะปิหน่อย
อ๋อ แล้วเรารู้ได้ไงว่าเราต้องใส่แค่ไหนอะครับ
อ๋อ
ประสบการณ์
จะเรากะเอา
<laughs> กะกะเอานะ
นี่เราก็ต้อง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตะหลิวบิน <laughs> ถามเยอะ
เราก็ต้องผัดพริกให้น้ำพริกมันสุกก่อนมันจะได้ไม่เหม็นเขียว
อ๋อ
แล้วพอน้ำพริกสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ใส่
โอเค เราจะรู้ว่าน้ำพริกสุกก็คือมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าจ้ะจ้ะ
โอ้แค่นี้ก็อร่อยแล้วคุณผู้ชม ยังไม่ทันเสร็จเลย
พอน้ำพริกมันเดือดแล้ว
อ่าเดือดแล้วครับทำไงครับ
อ่าเราก็เอาไก่ลง
เอาเอาไก่หรือเนื้อลง
จ้ะ
ไก่ลง อืม โอ้โหอย่างนี้เลย ก็คือไปคลุกคลุกให้เนื้อไก่กับเขียวหวานมันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ดูนะฮะแตกมันเลย ถ้าแต่ก่อนเนี่ยก็ต้องคั้นกะทิเองใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อก่อนคั้นเอง
ก็เอากระต่ายมาแล้วก็กะทิ
อ่าขูด
ขูดขูดอ่า
ขูดแล้วก็คั้น
เอาไปคั้นได้หัวกะทิมาก็เอามาทำ อ่ะมาละ
แล้วเราก็ให้มัน
ให้มันสุก
ให้มันสุกผัดไก่ให้มันสุกให้มันหอมแล้วเดี๋ยว
ครับ อืม อ่ามันยังมีเครื่องอื่นอีกนะฮะมีมะเขือพวง มีโหระพาใช่ไหมฮะ
โหระพาแล้วก็ใบใบมะกรูด
แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่น
พริกซอยจ้ะ
พริกซอย แล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วยเหรอครับ
จ้ะเดี๋ยวพอไก่มันเริ่มสุกหน่อยเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อย
อ่า ถ้าเราเรียงลำดับผิดมันจะมันจะไม่อร่อยไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมฮะ อ่าน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปนิดนึง ผมยังไม่เห็นมีน้ำปลาหรือว่าเกลือเนาะ
อ๋อเดี๋ยว
ใครที่หลังที่หลังใช่ไหมฮะอ่ะนี่ก็คลุกให้รสชาติของเขียวหวานเนี่ยมันมีรสชาติหวานจริงๆขึ้นมาด้วย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอ้โหหอมมากคุณผู้ชม หอมจริงๆฮะ ทีมงานสูดลมหายใจนะฮะ อืมเห็นไหมกลิ่นนี่คือแบบว่าเตะจมูกเลย อันนี้เป็นสูตรจากคุณป้าคิดเอง
ของ ดั้งเดิมค่ะ ตั้งแต่รุ่น
รุ่นเมาะรุ่นอะไรส่งให้โอ้จริงเหรอฮะ
รุ่นอ่าจ้ะจ้ะ
ปกติคนสมัยก่อนเขาจะหวงหวงกันไหมล่ะครับสูตรเสิร์ชนั่นนะ
เขาจ้ะ เขาเขาจะทำอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
แอบแอบป่ะเวลาตำก็แอบใส่อะไรก็แอบอะไรเงี้ย
เขาจะอ่าเดี๋ยวเราก็พอมันไก่มันเริ่มสุกเราก็เติมกะทิ
เติมกะทิเข้าไป โอ้โห หมดขวดเลย ลดมือ อ๋อนี่ฮะมันก็จะเห็นกะทิเป็น layer กะทิแกงกับกะทิหลังผัดเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวพอมันเดือดเราค่อยใส่มะเขือพวง
อ๋อครับรอเดือดอีกรอบหนึ่ง จะกลับไปทำที่บ้านได้เลยเนี่ย มันต้องเผ็ดเขียวหวานมันต้องเผ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มันต้องออกเผ็ดหน่อยมัน
แล้วมันต้องหวานไหมฮะ
อ่ามันต้องหวานตามเค็มนำหน่อย
เผ็ดเค็มแล้วหวานเงี้ยแหละฮะอ๋อ อ่านี่เดือดแล้วฮะปอดๆแล้วใส่มะเขือพวง มาแล้วครับ บางคนเขาก็จะใส่เป็นมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะปนด้วย
ใช่ไหมครับผ่า
อ่าผ่าปนกันไป
อ่า
เพราะเราเราทำขายเราจะแกงแบบทีละถ้วยอ่ะ
ครับ อ๋อทีละถ้วย
เพราะเราไม่ได้มาทำเอาค้างไว้อ่า
ไม่ทำเก็บไว้ ทำทีละถ้วยก็จะสดสดทีละถ้วยเลยอืม
ก็ลูก อ่า ลูกค้าก็ได้กินของใหม่
ครับอืม หอมมากคุณผู้ชม ทีนี้ ชิมครับ
ชิมหน่อย
ยังไงก็ต้องชิม อ่าบิสมิลลาห์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เป็นไงครับ อร่อยอยู่แล้ว
ได้แล้ว
อ่า คนอีกรอบหนึ่ง
ใส่น้ำตาลนิด
น้ำตาลอีกนิดอ่า บิสมิลลาห์ลงไปแล้ว
จะออกเค็ม
อะไรนะครับ มันต้องเขียวๆหน่อยใช่ไหมทีมงานบอกใช่ฮะมันเขียวหวานไงฮะ อ่านี่ใส่แล้วครับใบโหระพาต้องปิดไฟใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็ จ้ะ
เพื่อให้ใบมันไม่ไม่เปื่อยยุ่ยไป
ให้มัน จ้ะ
โอ้มาชาอัลลอฮ์เสร็จแล้วลูก นึกถึงตอนทำครัวให้ลูกกิน อ่ะเป็นไงฮะรูปร่างหน้าตา
ก็
โอเคฮัมดุลิลละเสร็จเรียบร้อย
เสร็จ เสร็จเรียบร้อย
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ ครับเนี่ยคุณผู้ชมนี่ครับแกงเขียวหวานที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
จะเห็นว่าทำกัน
สดสด
ถ้วยต่อถ้วย
ช่วยแต่ถ้วยแล้ว
เหตุผลคืออะไรฮะมันไม่ช้าเหรอฮะ
มันช้าแต่ว่าอยากให้ลูกค้าได้ทานอาหารที่ดีคือเราจะถ้าทำเป็นหม้อไว้อะได้ทางร้านสะดวกด้วยแต่ว่ารสชาติเวลาออกมาเสิร์ฟเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม อ่ะฮะ อ๋อ
คือถ้วยแรกโอเคแต่ถ้วยต่อไปมันจะชืด
อ่ะ
ลูกค้ารอนิดนึงแต่ได้คุณภาพกว่า
อืมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับผม
อ่ะนี่สำหรับทานกับโรตีนานปกติแล้วเขียวหวานเราก็กินกับข้าว
ไก่อ่าใช่
แต่อันนี้คือจะเป็นรสชาติที่แบบเฉพาะทางจริงคุณผู้ชม
เฉพาะทางเฉพาะทาง
อันนี้เป็นเขียวหวานไก่นะครับ
ใช่
คือผมก็ไปดูเขาทำเองด้วยแหละน่ากินมากเนี่ยฮะ
<laughs>
บิสมิลลาห์ครับ อืม เครื่องทำเอง
เครื่องทำเองเครื่องทำเองและการปรุงแต่ละสูตรเนี่ยพี่สาวจะจะได้
อืมจัดจ้านมาก
อ่าทำประมาณจัดจ้านจะไม่ไม่ได้ปรุงด้วยผงชูรสเราใช้น้ำตาลเล็กๆอ่า
อร่อยฮะ อืม อืม อร่อยมากคุณผู้ชม ใครมาที่นี่ต้องสั่งนะครับสำหรับเมนูแรกนะครับ
ครับผม
อันที่สองเราอยู่ภาคกลางแล้วฮะ
สองครับผม
ไปภาคใต้นิดนึง
ภาคใต้ข้าวยำนะฮะข้าวยำปักใต้คือบางคนอยากทานข้าวยำอารมณ์อยากทานผักอยากทานอะไรพวกนี้บางทีต้องไปทางใต้แต่มาที่นี่ได้ฮะพอมาที่นี่เราก็มาทานข้าวยำที่นี่ซึ่งเหมือนทางใต้เลย
อืม
นะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมเหมือนกันนะฮะได้ความเป็นข้าวยำจริง
คือคุณผู้ชมอันนี้ผมอ่ะผมเนี่ยอายุสี่สิบแล้ว
ๆอ่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับคุณแม่เขาจะทำข้าวยำให้เนี่ยมันจะเป็นข้าวยำอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ที่คลุกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่พอไปเจอข้าวยำปากใต้เนี่ยจุดเด่นมันคือ น้ำบูดูใช่ไหมฮะ
ใช่น้ำบูดูน้ำบูดูน้ำบูดูจะ
ถ้าน้ำบูดูโดนเนี่ยข้าวยำก็ผ่าน
ถูกฮะ
นะฮะแล้วนี่ก็มีทั้งปลาป่น
ปลาป่น
มะพร้าว
มะพร้าว
นะครับแล้วก็ตัวข้าวเครื่องเคียงทั้งหมดเลยนะครับ
เครื่องเคียงครับผมฮะอันนี้เวลาเราคลุกเข้าไปใส่กับน้ำยำพอดีอันนั้นอร่อยจริงครับผม
พอดีเลย อร่อยเลย นะครับ อ่ะต่อมาครับไปภาคเหนือหน่อยไหมฮะ
อ่าได้ฮะ
อ่ะอันนี้ฮะอะไรฮะเนี่ย
ข้าวซอย
ข้าวซอย
ข้าวซอยเนื้อ
สองร้อยเมตร
ข้าวซอย <laughs> สองร้อยเมตรข้าวซอยมากกว่าฮะแต่นี้ข้าวซอย
ครับผม
ไก่แล้วก็ข้าวซอยเนื้อที่เราบรรจงมาเสิร์ฟทุกท่านนะฮะสูตรของข้าวซอยเนี่ยเราจะต้องไปทานทางเหนือ
อืม ครับ
จะเป็นทางลำปางหรือเชียงใหม่ก็ดีแถวมัสยิดบ้านฮ่อนะฮะแต่วันนี้เราอยากจะกินข้าวซอยนะฮะมาที่นี่ได้เลยเราก็มีพร้อมเสิร์ฟ
อ่า ครับ มานนท์ ข้าวซอย
สูตรที่เราทำก็คือเป็นของที่ทางเอ่อทางเหนือโดยเฉพาะ
ข้าวซอยเนี่ยนะครับมันก็คือมันเหมือนเอาแกง
ถูก
แล้วก็เป็นเส้นเส้นตัวข้าวมานะ
เป็นเส้นใช่ฮะจะเป็นข้าวซอย
อ่านะฮะ แล้วก็เวลาจะทานเนี่ยคุณผู้ชมมันจะต้องมีเครื่องเคียงด้วยขออนุญาตนะฮะ
เครื่องเคียง มีมะนาวผักกาดดองแล้วก็หอม
ตัวนี้ ครับ ผสมลงไปเลยใช่ไหมฮะ
ผสมลงไปเลยครับผม
อ่ะลองดูนะ มะนาวต้องบีบนะฮะอย่าลงมาทั้ง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องจะไม่รู้
แล้วเครื่องปรุงก็จะเป็นพริก จะเป็นพริกของเขาอีกนิดหนึ่งอ่าแล้วแต่
เป็นพริก เป็นอะไรพริกกะเหรี่ยงนะฮะ
พริกอ่าคล้ายๆพริกกะเหรี่ยงฮะก็จะเป็นประมาณแบบนั้นสำหรับปรุงข้าวซอยก็ข้าวซอยจะเวลาทานแล้วมันจะออกมีเปรี้ยวเล็กๆฮะตรงนี้
อ่า คุณผู้ชม นี่ฮะ อืมนะฮะเป็นอาหารเหนือนะ
ครับผม
อ่าขออนุญาตชิมนะครับบิสมิลลาห์ครับ อืม มันจะมีรสชาติแบบนัวๆนุ่มๆนิดหนึ่งนะฮะ
นั่น ครับผม
อืม อันนี้ก็เป็นอีกเมนูที่ต้องลอง
อีกอีกเมนูหนึ่งนะครับผม
สำหรับคนที่มาท่าอิฐ พลาดไม่ได้คือเรื่องเมนู
เนื้อเลยครับผม
เนื้อ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแดดเดียว เรามาจิ้มแจ่วแทนที่จะไปจิ้มน้ำจิ้มทั่วไปเราเปลี่ยนให้มาเป็นออกแนวอีสานนิดนึง
อืม ครับ
เนื้อแดดเดียวติดมันแล้วก็จิ้มแจ่ว โอ้โหมันตอบโจทย์ได้เลย
อืม คือเนื้อนี้เนื้อเราเนื้อวัว
เนื้อเนื้อเนื้อวัวแต่เราใช้หมักเป็นเนื้อแดดเดียว
พื้นที่ หมักเอง
หมักเองใช่ฮะ
สูตรของที่นี่เอง
สูตรของที่สูตรของท่าอิฐเองใช่ฮะแล้วเราก็มาทำแล้วก็มาจิ้มกับอ่าเห็นไหมติดมันเล็กๆโอ้
อ๋อคุณผู้ชม ติดมันมันต้องติดมันทุกชิ้นนะฮะ
ถูกใช่ฮะแล้วก็จิ้มแจ่ว
ใครที่ผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะฮะอาจจะขออนุญาตนะครับ
ลองเลย
บิสมิลลาห์ครับ คือไม่จิ้มก็อร่อยอยู่แล้วฮะ
ถูกไม่จิ้มก็อร่อยอยู่แล้วคนพูดประมาณแบบนั้นแต่นี้ว่าเราได้เอาคืออาหารพวกอาหารพวกลาบหรือส้มตำอะไรเนี้ยต้องยกให้อีสานเขาแต่นี้พอเรามาผสมกับแจ่วนะโอ้โหมันมันใช่เลยใช่ฮะ
ไม่จิ้มก็อร่อยอยู่แล้ว ใช่ฮะ เข้ากันเลยนะฮะ
แล้วก็จะมีสเต๊ะ
ครับต่อมาครับ นี่ฮะ
สเต๊ะมาถ้าอีกต้องสเต๊ะ
คุณผู้ชมนี่
นะครับสเต๊ะนี่ สเต๊ะถ้าอีกแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มตัวหลักก็คืออยู่ที่น้ำจิ้มอยู่ที่อาจารย์นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลย
ครับตัวน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มถั่ว นะฮะสเต๊ะ น่าทานมากครับบิสมิลลาห์ อืม
รสชาติมัน soft ๆเบาๆดี
เป็น appetizer
เรา ใช่ใช่
อาหารออเดิร์ฟ
ใช่
อืม ทั้งหมดเนี้ยฮะ ถ้าคุณผู้ชมจะมา ต้องเดินทางมายังไงเล่าวิธีการเดินทางนิดนึงฮะ
การเดินทางนะครับมาได้ด้วยกัน สองทางทางหนึ่งถ้าลูกค้าอยากจะมีแนว adventure เล็กๆเรามาใกล้กระทรวงพาณิชย์นะฮะกระทรวงพาณิชย์อยู่ตรงข้ามแล้วก็ผ่านกระทรวงพาณิชย์ประมาณห้าร้อยเมตรจะมีซอยวัดตำหนักใต้เราขับเข้ามาจอดรถ
กระทรวงพาณิชย์นนทบุรี
ในท่าน้ำเลยท่าน้ำจะมีวัดตำหนักใต้และจอดในวัดใต้ร่มไม้ได้เลยนะแล้วก็นั่งเรือข้ามฝั่งบอกมาร้านบ้านปีนัง
อืม
ค่าเรือคนละสิบบาท
สิบบาท
นั่งเรือสามนาที
กี่นาทีฮะ นั่งเรือตั้งสามนาที
สามนาทีถึงแล้ว
ค่าเรือสิบบาท
อ่า
อ๋อคนที่ท่าเรือเนี่ยเขารู้จักร้านนี้อยู่แล้ว
เขารู้เลยบอกร้านบ้านปีนังเลยเขาเรียกชุมชนมุสลิมเรานะฮะหรือว่าท่ามัสยิดหรือว่าร้านบ้านปีนังแต่ว่าถ้าลูกค้ากลัวเรือนะครับก็ขับรถอ้อม
อืม ครับผม เข้าซอยท่าอิฐ
เข้าซอยท่าอิฐนะฮะประมาณสิบกิโล
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็เดินอีกสองร้อยเมตร
อืม
แล้วก็มาถึงร้าน
ครับ
นะฮะโอเคตรงนั้นก็ได้
แต่คุ้มเหนื่อยนะอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วเดินเข้ามาเนี่ยเห็นบรรยากาศยิ่งมาตอนเย็นเนี่ยนะ
คุ้มคุ้มเหนื่อย อ่าใช่เห็นบรรยากาศมาเย็นจะดีมาก
ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาม้กราเนี่ยโหลมดี
โอ ใช่ใช่ฮะอากาศมันจะดีช่วงเย็น
โทรศัพท์มาจองที่เบอร์อีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
แจ้งทีนะครับศูนย์ แปด หนึ่งครับ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม
ครับ
นะฮะเราเปิดทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มแต่ว่าเราสั่งอาหารถึงหนึ่งทุ่มได้นั่งต่อยันสองสามทุ่มได้เพราะว่าอากาศยิ่งยิ่งดึกยิ่งเย็นตัวนี้ตรงนี้ปลอดภัยครับผม
ครับผม อ่า เอาได้ไม่เป็นไร ยิ่งดี เอ๊ะแอบถามนี่มันมีหิ่งห้อยไหมฮะ
หิ่งห้อยไม่มีแล้วครับต้นลำพูไม่มีโกดิไม่มีแล้วต้นลำพูไม่มีหายหมดแล้ว
คุณผู้ชมแต่มันมีอาหารเมนูอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ยครับขนมจีนน้ำยาปูนะครับ
มีเยอะ น้ำยาปู ปูแท้ๆจากภูมิเรียง
อ๋อปูภูมิเรียงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เราต้องเอาปูใช่
อ๋อนะฮะ
กระโปะ
คือโป๊ะจากสุไหงปาดี
ของนราธิวาสสุไหงปาดีนราธิวาส
อ่านะฮะมีน้ำจิ้มเสิร์ฟให้ ซาโมซา
อ่าซาโมซาครับผมของที่ของที่นี่
อันนี้ของพื้นถิ่น ปรุงเองอะไรเองนะฮะ
อ่าแล้วก็มีอาหารแบบ บ้านๆอีกเยอะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะพิซซ่า homemade
พิซซ่า อ๋อมีด้วยนะฮะ
ตัวนี้ต้องบอกว่า อยากให้ลองสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะฮะไปทานพิซซ่าที่แบรนด์ไหนก็แล้วแต่
ครับ ที่อื่นอ่าอ่าอ่า
ลองมาทานพิซซ่าที่นี่
อ๋อแล้วจะรู้ว่ารสชาติมันดีขนาดไหน
อ่าแล้วจะรู้ครับผมแล้วก็พิซซ่าร้านเราก็มีไม่เยอะด้วยถูกไหมฮะอันนี้พิซซ่าร้าน
นะ อ่าใช่ใช่นะครับ
ราคาเป็นไงฮะ
เอาตรงๆนะฮะ ถ้าเป็นร้านริมน้ำที่มีบรรยากาศแบบนี้นะ มันต้องร้อยอัพ
ร้อยอัพ
แต่ที่นี่เนี่ยราคาย่อมเยาวมากนะครับ
ครับผม
ก็มีสตาร์ทตั้งแต่ หกสิบห้า บาท หกสิบ บาทนะครับ สำหรับเมนูทั่วไปที่คนชอบชอบสั่งนี่เขามีเมนูแนะนำด้วยนะกระเพรา
กะเพรา ครับกะเพราเนื้อกะเพรา
กระเพราเนี่ยคือกระเพราเนื้อปีนัง
อ่าใช่
เนื้อปีนังคือเนื้อ
เราก็ใช้เนื้อตัวนี้เหมือนกันเนื้อ
โอ้โห
เราจะไม่ใช่เนื้อสดเนื้อสดมันจะไม่ได้
ที่อื่นเนี่ยเขาร้อยขึ้น
ถูกใช่
ที่นี่ เก้าสิบ บาทคุณผู้ชมหรือกะเพราไก่กรอบ
เก้าสิบบาท ครับผม
แปดสิบ นะฮะ ข้าวแกงเขียวหวานไก่กรอบ แปดสิบ นะครับ ข้าวไก่ย่างจิ้มแจ่ว เจ็ดสิบ นะฮะ แล้วก็มีเมนูทานเล่ง
ใช่
มากินได้ทั้งครอบครัว
ถูกต้อง
นะครับ คุณพ่อคุณแม่ลูกเล็กเด็กแดงมาได้หมด เด็กแดงนี่ยังกินไม่ได้นะฮะ เพราะว่าน่าจะกินนมแม่อยู่ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ
<laughs> ได้ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการ Business First นะครับ สามารถติดตามรายการนี้ได้ใหม่นะครับ ทุกๆวันอาทิตย์เวลา สองทุ่ม จากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ยะซากัลลอฮ์
อิสลามครับผมเจอกันแล้วครับผม
ครับ
ออกเดินทาง ตามหา สิ่งใหม่ นั่นคือความพอพระทัย จากอัลลอฮ์